สวัสดีท่านผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านไปปลูกแตงกวากันครับ แตงกวาปลูกง่ายเลยนะครับ ใช้เมล็ดในการเพาะนะครับ แล้วก็สามารถหว่านเมล็ดลงในแปลงได้เลยนะครับ บานแบบห่างๆ เพราะว่าต้นเขาก็งอกได้อัตราการงอกเนี่ย สูงมากนะครับ ไม่ยากเย็นนักแล้วก็หยอดหยอดไป ความห่างสักประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ต่อต้นนะครับ แต่ผมปลูกไม่ถึงนะครับ ผมก็หว่านๆแบบโรยไปเลยครับ ปนกับผักชีมั่งอะไรมั่งนะครับ เมื่อเขาเริ่มงอกออกมานะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์เนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบ ใบที่โตแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราถึงมาทำค้างให้เขา เมื่อเขาเริ่มมีแขนออกมาเพื่อที่จะจับ ในการเกาะ เลื้อยสูงขึ้นไปนะครับ ก็นำ ซึ่งเป็นตาข่ายสำเร็จรูปนะครับ ก็ได้หรือจะใช้เป็นเชือกเป็นปอเป็นไม้ก็ได้ให้เขาเลื้อยนะครับ เขาจะขึ้นไปแต่พุ่มเนี่ยจะไม่สูงมากหรอกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ ตามสิ่งที่เรามีนะครับ พอดีว่า ซื้อมา พอมีอยู่ก็เลยนำมาใช้นะครับ เป็นตาข่ายสำเร็จรูปในการทำเป็นค้างผักต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำเป็นค้างถั่วค้างแตงค้างบวบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับที่ซื้อมาแล้วก็ขึงให้ตึงนะครับ ตามความสูง ที่มีนะครับ ที่เขาให้มาในสูงน่าจะสองเมตรนะครับ ความสูง ความยาวน่าจะม้วนละสักยี่สิบเมตรได้นะครับ นี่แล้วก็ขึงให้เรียบร้อยนะครับ รออีกไม่นานเขาก็จะค่อยๆเกาะขึ้นไปนะครับ เขา เริ่มที่จะมีแขนในการจับ เราก็จับสามารถจับตัวต้นของเขาเนี่ยไปเกาะไว้ได้นะครับ ให้เขา ไปในทิศทางที่เราต้องการได้นะครับสำหรับแตงกวานี้ สังเกตได้ว่ามือของเขาเริ่มออกมาแล้วนะครับ ประมาณสามสัปดาห์นะครับ การรดน้ำหรือการให้ปุ๋ยก็ทำได้ปกติเลยนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยหมักธรรมดาที่เรามีนะครับ ปุ๋ยขี้โคงขี้วัวของเรานี่แหละครับ ใส่ได้เลยนะครับ มีความทนต่อโรคสูงนะครับ แล้วก็ ชอบแสงแดดอยู่นะครับ เขาก็จะเริ่มโตแล้วก็เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ ของผมเริ่มมีดอกแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นดอกตัวเมียในช่วงแรกๆนะครับ ดอกตัวเมียเยอะเลย อ่ะขออภัยครับ เป็นดอกตัวผู้นะครับ มีแต่ก้านยาวๆออกมา ยังไม่ติดลูกเท่าไหร่นัก ข้างหลังมาก็จะเริ่มมี ดอกตัวเมียที่เริ่มมีลูกนะครับ เราก็สามารถช่วยเขาผสมเกสรได้ หรือถ้าไม่ผสมก็ได้ครับ เขาจะมีพวกสัตว์พวกมด พวกแมลงเนี่ยช่วยกันผสมเกสรให้อยู่นะครับ นี่ก็เริ่มออกเป็นลูกนะครับ แตงกวาของเราใกล้ที่จะได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ หลังจากที่เขาติดลูกแบบนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ไม่กี่วันก็โตที่จะพอรับประทานได้แล้วนะครับ ลูกที่ไม่สมบูรณ์ หรือลูกที่มัน บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยเราสามารถเด็ดทิ้งออกได้เลยนะครับ เพราะว่า เพื่อไม่ให้ไปแย่งสารอาหารตัวที่ ฝักที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ ให้เขาได้เจริญเติบโตได้เต็มที่ ลูกไหนที่มันไม่สวยแล้วก็เอาออกได้เลย นะครับ เด็ดออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย ถ้าปล่อยไว้มันแย่งอาหาร ลูกอื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรธรรมดานะครับ หรือใครจะหาปุ๋ยเคมีมาใส่ก็ได้นะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยคอกก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ปลูกเองทานเองนะครับ ก็ได้กินแล้วก็มีความอร่อยนะครับ กรอบแล้วก็หวานมาก เพราะว่าของเราปลอดสารพิษนะครับ ปุ๋ยก็ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ อยากให้ท่านได้ลองปลูกดูนะครับ ปลูกเองกินเองนะครับ มีความสุขในการทำสวนนะครับ เราก็สามารถมีสุขภาพที่ดีได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ นะเราก็ได้แตงกวาไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ โตไวมากนะครับ แล้วก็มีการให้ผลผลิตตลอดเลยนะครับ ได้เก็บกินได้ตลอดเลยนะครับ เรื่อยๆ แล้วก็นานด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องบ้านสวนทำมือนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆ เราจะได้มาอัปเดตให้ท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ